มาพี่น้องพาไปเก็บเห็ดครับ อุปกรณ์ครบครับพี่น้องมาเก็บเห็ดครับ ปลาที่แล้วที่เราไปเก็บ เห็ดเพาะนะครับ พี่น้องเบิ้ง รถเข้าครับ มาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้อง พี่น้องหากัน โอ้ยพี่น้อง ยังขาวๆนี่โอ้ยครับ แม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้ว นี่ครับแม่น เห็ดนี่อย่างน้อยเนาะ เห็ดตะไคร้บ่นี่ โอ้เห็ด เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ นะพ่นนี่มีป่ะน้อย พี่น้องมึงดอกน้อยๆมันเห็ดตะไคร้ครับดอกไงอยู่เลยป่ะอีดีพี่น้อง นี่พี่น้องเห็ดไข่ ยืด ครับ ดอกนึงครับ สงสัยเป็นเห็ดทานว่ะ เอาละพี่น้องบ่เป็นโคกบ้านเจ้าของได้ซ้ำนี่ก็เอาละครับ